ทอง เดอะมิวสิคัล เนี่ยนะฮะก็เป็นเนื้อโครงเรื่องนะครับมาจากวรรณกรรมอมตะชั้นครูขุนช้างขุนแผน แล้วก็หลายๆคนนะฮะก็คงจะอยู่ในบทเรียนอยู่แล้วว่าในขุนช้างขุนแผนเนี่ยมีใครในเรื่องกันบ้างขุนช้างเอ่ยขุนแผนเอ่ยวันทองนู่นนี่สิ่งตอนนี้กำลังเดาอยู่ครับ ว่าใครเป็นใครนะฮะคุณพี่คนนี้มองผมมากๆเลยอยากรู้แล้วว่าคุณพี่เป็นใครขออนุญาตให้ได้แนะนำตัวเลยนะครับพร้อมกับบทบาทนะครับที่ได้รับในวันทอง เดอะมิวสิคัล เชิญท่านแรกเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเข้มนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับ ก็รับบทเป็นขุนช้างนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับพี่เข้มขุนช้างนะฮะ ให้กล้องตัวนั้นซูมมาเลยครับทำหน้าขุนช้างที่สุดครับ นี่นะฮะพี่ไฮขุนช้างต้องทำหน้าแบบนี้ใช่ไหมครับ
หน้าเหมือนโจรโรคจิตเลย
แล้วก็ท่านที่สองครับเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ฮายอภพรนครสวรรค์นะคะ รับบทเป็นแม่ของ
วันทอง
วันทอง
ชื่ออะไรคะในเรื่องชื่ออะไร
ศรีประจันค่ะ
อาชื่อสีประจันค่ะ
เสียงปรบมือดังๆให้กับพี่ไฮด้วยนะครับ
ค่ะ เป็นคนรักลูก รักมาก
ค่ะ
ยังไงครับ
รักยังไงคะแม่
รักที่สุด
ในเรื่องที่
อยากให้ลูกได้ดี
ค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างต้องฟังแม่
คือในเรื่องจะมีสีประจันแล้วก็จะมี
ค่ะ
ทอง
วันทองแล้วทองมีทองประสีอีกใช่ไหมฮะ
วันทอง มีทองภาษีค่ะ
สี
โอ้โหตายแล้วรื้อฟื้นบทเรียนจำแทบไม่ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะย้อนกลับมาถามพี่ไฮอีกครั้งหนึ่งนะครับว่างานแน่นขนาดนี้ทำไมถึงเลือกมาเล่นวันทอง เดอะมิวสิคัล นะครับแล้วก็ตรงกลางของเราตรงนี้ ขอเสียงอีกดังๆอีกครั้งหนึ่งสำหรับการแนะนำตัวของเราด้วยนะฮะมา
สวัสดีค่ะก็ปุยฝ้ายนะคะรับบทเป็นวันทองค่ะ
น้องฝ้ายเห็นน้องผู้ชายคนนี้ตบมือไหมข้างหน้าสุดอ่ะปรบมือใหม่ปรบมือตัวเล็กปรบมือโอ้โหโอ้โห
ค่ะ ไหนปรบมือใหม่สิลูก โอ้โห
หนักแน่นมาก
ไม่เสียแรง
นี่ครับ
จ้างสิบตบซะสองร้อยเลยนะลูก
พี่ไฮถ้าสมมุติว่าคนอื่นมองมาตรงนี้จะนึกว่าจ้างเด็กมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
มาเองตั้งแต่หกโมงเช้าครับ
โอ้โห
น่ารักที่สุด
นะฮะร่วมกิจกรรมกับเรานะฮะอ่ะท่านต่อไปนะครับขออนุญาตได้แนะนำตัวเชิญเลยครับ
เรียงหรือเปล่าครับอ่า
เอาผมเอาไม้ไหนดีเนี่ย
อ่ามานี้แหละครับมานี้แหละครับ
ครับผม สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมสีนมครับ อ่า อ่า
เป็นคนที่ไหนครับ
เอาเงินเนี่ย
สีหนุ่มต้องขอชื่อจริงด้วยสีหนุ่มขอชื่อจริงนามสกุลด้วย แต่เป็นภาษาอีสานนะโอเค
ครับผมผมอันซื้อธนาวุฒิศรีเทพครับชื่อเล่นซื้อสีนุ่มครับ
สีหนุ่ม
ครับผม
เห็นฝั่งด้านนี้เขาแบบดีใจเวลาที่สีหนุ่มแนะนำตัวไหมนี่น้องคนนี้เนี่ย เขาอยากสมัครเป็นแฟนคลับยูเลยนะเนี่ย
แมนบอกว่าแมนเพนสิขอเลขผมบอก <laughs> เลขออกได้หมื่น
พี่โต้เห็นแววตาเลยว่ากลับไปจะไปตัดผมทรงสีหนุ่มแน่นอนเลยอะ ได้สีหนุ่มเป็นไอดอลนะฮะสีหนุ่มรับบทเป็น
อ่า ขุนแผนตอนตายแล้วครับ
มันมีด้วยเหรอครับบทนี้เนี่ย
ไม่ใช่ ผมก็อยากเป็นพระเอกบ้างผมก็แกล้งพูดไปงั้นแหละ
จริงๆในจุดเก้าอี้นะครับอยากให้ทุกท่านสังเกตนะฮะเก้าอี้ตัวกลางคือสีหนุ่มนั่งนะครับนี่คงจะเป็นพระเอกของเรื่องนะฮะ โอ้โห แล้วคิดดูว่าถ้าโฟกัสระหว่างน้องแม็กกับน้องปุยฝ้ายจะเจอสีหนุ่มทุกรูปนะครับไม่ว่าใครถ่ายก็ตามตรงนี้เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ดีมากจริงๆสำหรับการนั่ง
คือเขาเป็นทั้งพระเอกและนางเอกในตัวครับผม
เออ
ผมได้ทำการ
จบจบกันเองในเรื่องเลย
ใช่ผมได้ทำการวิจัยตำแหน่งที่นั่งเรียบร้อยแล้วมันต้องออกมาเป็นอย่างนี้แน่นอน
ครับผม
ซึ่งเราต้องเลือกตรงนี้แหละ
ใช่ครับ
นะครับซึ่งในทุกรูปที่ถ่ายนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องแม็กนะฮะหรือว่าน้องปุยฝ้ายจะติดสีหนุ่มจริงๆนะฮะเอาล่ะเดี๋ยวกลับมาถามกันเดี๋ยวกลับมาถามกันวันนี้ว่ายังไงบ้างนะครับแนะนำท่านต่อไปนะครับ
ไม่ อ่ะ
ครับชื่อแม็กนะครับแม็กวีรคณิตครับผมก็ปัจจุบันก็เป็นนักแสดงด้วยนะครับก็ รับบทเป็นขุนแผนครับผมในเรื่อง character ก็จะเป็น ผู้ชายที่ค่อนข้างรัก นางพิมพ์มากนะครับผมคือคือฝ้ายเนี่ยนะครับแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนที่ใจอ่อนพอมีสาวเข้ามาเนี่ยเราก็คือเหมือนกับว่า อ่อนอ่อนตามเขาอะไรอย่างนี้
อย่าเพิ่งแก้ตัวอย่าเพิ่งแก้ตัว
อะไรนะครับ
อย่าเพิ่งเถียงกันดีกว่าอย่าเพิ่งเถียงกันดีกว่า
เลยทำให้เกิดเรื่องขึ้นมาอะไรอย่างนี้ อ่า
จริงๆต้องติดตาม
ใช่ครับผม
นะครับหลายๆคนก็คงจะรู้นะครับว่าถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยนะฮะใครๆก็ต้องอยากหล่อเหมือนขุนแผนนะครับขอให้น้องแม็กทำหน้าไม่หล่อได้ไหมครับ นะฮะช่วยทำหน้าไม่หล่อให้ประชาชนขอนแก่นได้ดูหน่อยทำหน้าไม่หล่อ
มาหนึ่งสองสามมา
หนึ่งสองสาม โอ้โห my god นะครับ
โอ้โหกล้องนี้เก็บไปเต็มๆเลย
คือน้องคนนั้นควักโทรศัพท์ไม่ทันน่ะเรียกว่าพลาดช็อตนั้นไปเลยนะครับเดี๋ยวกลับมาติดตามกัน
ครับผม
นะฮะแล้วก็ท่านต่อไปเรียนเชิญเลยครับ
อ่ะ
ค่ะพระแพรค่ะ
เสียงตบมือดังๆเลย
ขอบคุณค่ะ ก็รับบทเป็นลาวทองนะคะ ก็เป็นเมียอีกคนหนึ่งของขุนแผนนั่นเองค่ะ
เฮ้ยเริ่มงงแล้วจริงๆนะพี่โต้จำอะไรไม่ค่อยได้เลยครับผมจำอะไรไม่ได้เลยพี่ไฮจริงๆว่าเรื่องเป็นยังไงแต่พยายามจะผูกแล้วตอนนี้
ใช่
มันจะยุ่งนิดนึงเพราะว่าขุนแผนในเรื่องต้องมีเมียเยอะ
มีเมียเยอะ
คุณแผนมีเมียเยอะ
ค่ะ แล้วชีวิตจริงเป็นไงขุนแผนเอ้ย
มีอยู่คนเดียวครับผม
เออ
ใช่
นี่เอาเหงื่อตกนะพี่
ตอบแทบไม่ทันเนี่ย นะ
เล่นเอาเหงื่อตกเลยนะครับคำถามนี้
พี่ไฮจะยิงคำถามอะไรมาไม่เตรียมกันก่อนเลย
มาเลย มา
เออนะ
จริงๆก็ต้องบอกว่าบางทีเป็นแค่บทบาทนะครับบางทีเป็นแค่บทบาทในการสวมการแสดงแล้วก็ท่านสุดท้ายครับผมขออนุญาตขอเสียงปรบมือดังให้กับผู้กำกับของเราด้วยนะครับ
ชื่อเอนะครับพลันพยัคฆ์เริงครับเป็นผู้กำกับเรื่องนี้ครับ
อ่า
คุณเอพี่โต้ถามเลยได้ไหมตรงนี้สงสัยมากเลยสงสัยตั้ง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซ่อนไว้ก่อนซ่อนไว้
นี่นี่โอ้โห
พี่พี่
ก่อนซ่อนไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อนซ่อนไว้ก่อนขออนุญาตถามคุณเอก่อนเลยว่าคุณเออายุเท่าไหร่ณปัจจุบัน
โอ้โห
ยี่สิบสี่ครับ
ผมขออนุญาตขอเสียงปรบมือดังให้กับอายุ ยี่สิบสี่ ตรงไหนรู้ไหมพี่ไฮ
ใช่ทุกคนจะงงใช่ไหมว่าผู้กำกับอายุยี่สิบสี่ดูจากหน้าแล้วเนี่ยประมาณสามห้า
ครับ
พี่ไฮ หนูเข้าใจว่าพี่
ไม่ใช่พี่ไฮไม่ใช่ตรงนั้น
ผมคิดว่าพี่ไฮจะชมว่าเอออายุยี่สิบสี่
เข้าใจว่าพี่จะชม
จริงๆเขาเป็น
แล้วเขาเก่งได้ขนาดนี้
เป็นคนเก่งๆจริงๆ
เออ
เออ
แต่เอ๊เนี่ยเป็นคนรีบเอ๊นั่งเครื่องตลอด
คือ
หน้ามันนั่งเครื่องตลอดหน้าไปก่อนพวกเราปั่นจักรยานตาม
หน้านำ ปั่นจักรยานตามไม่ต้องบอกว่าเอ๊เนี่ยเป็น
เลย
เด็กที่เก่งมาก
ครับ
ไฟแรงมาก
คือตอนแรกที่อ่านบทก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนเขียนบทเรื่องนี้เพราะว่าบทดีมากเลยถามว่าใครเขียนเขาบอกเขาเขียนเองแล้วเขาอายุแค่ยี่สิบสี่เท่านั้น
อือหือ
ถือว่าเป็นความสามารถเฉพาะตัว
คือตอนนี้พี่โต้พยายามสะกดว่าณอายุ ยี่สิบสี่ เราทำอะไรอยู่ นะครับโอ้โห เดินอยู่แถวข้างหลังตรงนี้แล้วฮะ คือยังไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับแต่ว่าครั้งนี้เขานั่งอยู่ในตำแหน่งผู้กำกับนะครับนั่นแสดงว่าสิ่งที่เขาแบกเนี่ยผมว่าเขาแบกมากกว่าทุกคนแหละตอนนี้นะฮะต้องติดตามนะครับและแน่นอนที่สุดนักแสดงบนเวทีครบหรือยังครับ อะไรคะ ขาดใครคะขาดใครคะ ขาดใครอีกทีดังๆ เอาไหมนิดนึงไหมแนะนำหน่อยนิดนึงให้พูดแค่ ศูนย์จุดสาม นาทีเท่านั้นนะครับ อุ้ยน้อยไปน้อยไปอ่ะแนะนำตัวเลย
น้อยไปนะ ครับผมก็สวัสดีครับผมเต๋าเศรษฐพงศ์ครับผมหรือว่าเต๋า เอ เอฟ นะฮะ ก็ น่ารักมากเลยนะฮะขอบคุณมากครับที่ตบมือให้ผม
รับบทเป็น
<laughs> รับบทเป็นพลายงามตอนโต พลายงามก็คือ
ใคร
คนจะเข้าใจว่า เป็นลูกของขุนช้าง
ครับ
ถ้าอ่านไม่จบ
ถ้าอ่านไม่จบด้วยในปลอถ้าอ่านไม่จบ
อ่าถ้าอ่านไม่จบ แต่ถ้าอ่านจบแล้วจะเป็นลูกของขุนแผน
เอาสิเอาสิ
แต่ว่าขุนแผนทำยังไงต้องถามขุนช้างเอ้ยไม่ใช่ต้องถามวันทอง
เฮ้ย
ใจไปถามคุณช้างนี่แย่เลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแล้วแล้วใครใครเป็นคุณแม่ของของพลายงาม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน พลายงามแม่ก็คือวันทองครับ
โอ้โหสับสนมากพี่ไฮ
แต่ตอนเด็กๆเราจะคิดว่าขุนช้างเนี่ยเป็นพ่อเรามาตลอด
จริงเปล่า
แต่ขุนช้างก็จะงงว่าทำไม หน้าลูกเนี่ย ไม่เหมือนกับขุนแผนจังเลย
อ่ะเทียบเทียบเลยเอาหน้าใกล้ๆกันตรงนี้ ตรงนี้ก่อนนี่คือพ่อลูกนะฮะ
พ่อลูก
ซึ่งถ้าสมมุติว่าถ่ายลง Facebook จะมีคนมาเม้นว่าเอ้ยไม่น่าใช่อ่ะ
ใช่
เฮ้ยฉันว่าฉันว่าไม่เหมือนนะ
ไม่ไม่ทุกคนต้องดูรู้รู้อยู่แล้วไม่บอกก็รู้เหมือนกันเป๊ะเป๊ะ
ทันที
ยิ่งกับเหยียบขี้อีกนะ
อย่าคิดที่แปะครับผม ฮะ
ต้องติดตาม
นี่ สองคนนี้เขาหน้าเหมือนกันเพราะเป็นพ่อลูกกัน
เออแล้วเขาเลือกนักแสดงมาแบบอยู่ใน
อืม
นี่คือเราเดาเรื่องเรื่องออกแล้วนะครับตอนนี้นะครับเอาล่ะนะฮะความน่าสนุกของเรานะฮะอย่าให้ปล่อยอยู่บนเวทีอย่างเดียวนะครับไม่มีบัตรก็คืออดดูนะครับ
อ่า
นะฮะไม่มีทำแผ่นขายนะครับบอกไว้ก่อนนะฮะเพราะฉะนั้นต้องไปชมกันสดๆนะครับแล้วก็อย่างวันนี้นะฮะแฟนๆของเต๋านะครับเอ่อน้องๆแฟนคลับของเต๋ารู้สึกเกลียดพี่โต้ไหมว่าพี่โต้นั่งบังไหม เฮีย
เอออย่าพูดอย่างนั้นดิ
โอ้โหรู้สึกเราต้องไปนั่งด้านล่างเวทีอ่ะพี่
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นพี่
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวขยับอีกนิดนึงอีกอีกนิดนึงนี่เราเห็นใจนะแฟนคลับด้านนี้มากๆเลยน้องๆด้านหน้าเขากำลังประชุมเรื่องการทำสันเขื่อนอยู่นะครับพี่ไฮอย่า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 เพิ่งอ่าอย่าอย่าเพิ่ง
ใช่ใช่ เราเสียงเรารบกวนเข้าไปนะ
ฮะ
ใช่นี่นี่เขากำลังประชุมนี่เขากำลังวาดแผนแผนของสันเขื่อนอยู่นะครับเป็นการประชุมระดับชาตินะฮะวันนี้เป็นตัวแทนมาตรงนี้เอาล่ะนะฮะขออนุญาตถามในคำถามแรกต้องขออนุญาตถามผู้กำกับก่อนแหละนะครับว่าแน่นอนที่สุดนะฮะวรรณกรรมมีเยอะแยะมากมายนะครับและแน่นอนที่สุดหลายๆคนก็คาดเอาไว้ว่าในจังหวัดขอนแก่นของเราถ้าสมมติว่าจะต้องมีมิวสิคัลครั้งแรกเนี่ยอาจจะต้องใช้วรรณกรรมแบบพื้นบ้านแต่ว่าครั้งนี้ทำไมถึงเลือกเป็นวันทองครับ
เรารบกวนเขา อ่ามา
ที่ที่ที่เป็นวันทองนะครับหนึ่งเลยมันเรา ละครเวทีเรื่องเนี้ยเราไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบคนดูเฉพาะในจังหวัดขอนแก่นเราต้องการที่จะเป็นละครเวทีที่เปิดกว้างให้คนจากหลายๆที่นะครับมาดูอยากให้ คนจากต่างจังหวัดหรือแม้แต่ในกรุงเทพเองอ่ะ เข้ามาสัมผัสขอนแก่น
อืม
อ่าเราก็เลยเอา เนื้อเรื่องของที่มันเป็นกลางที่ไม่ใช่
อืม
เฉพาะในในพื้นที่ภาคอีสาน
อืม
นะครับแล้วที่เป็นวันทองเนี่ยเพราะว่าเราเราประเมินจากสภาพสังคมในปัจจุบัน
ครับ
ว่าคนเราเนี่ยครับมักจะ ตัดสินคนอื่นด้วย คำพูดปากต่อปาก
อืม
แชร์ใน Facebook ด่าคนอื่นแบบแชร์มากูแชร์ไปแชร์มาแชร์ไปโดยที่เราไม่ได้ใส่ใจ เนื้อแท้ของคนคนนั้นหรือ
อืม
เหตุผลของการกระทำของคนคนนั้นซึ่งมันตรงมันตรงกันกับ character ของวันทองในเนื้อเรื่องทั้งหมด
ถ้าสมมติว่าย้อนกลับไปเมื่อสมัยโบราณมี Facebook นะฮะวันทองจะถูกแชร์มากที่สุดในยุคนั้นเลยทีเดียว
ใช่
แล้วก็จะถูกด่ามากจริงๆนะครับถึงกับนักสืบพันทิปต้องมาสืบเลยทีเดียวชีวิตของเธอนะฮะครั้งนี้ต้องติดตามนะครับจึงได้ถูกนำเอาวันทองมานำเสนอในรูปแบบครั้งนี้ The Musical นะครับแต่ว่าหลายๆคนก็มองว่าจริงๆเนื้อโครงมันก็คือขุนช้างขุนแผน
ใช่ครับ ใช่
ทำไมถึงได้ชื่อเป็นวันทอง The Musical
เพราะว่า มันเป็นการนำเสนอในมุมมองใหม่ ซึ่งมันมีส่วนตรงเนี้ยมันซ่อนอยู่ในวรรณกรรมครับ
ครับ
อ่ามันเป็นส่วนที่ซ่อนอยู่ในวรรณกรรมที่ คนไม่ได้สังเกต บางทีคนไม่ได้ใส่ใจด้วยซ้ำคนอ่านไปอ่านมาเนี่ยก็มองว่าเขาผิดหรือยังไงเนี่ยครับแต่เราอยากนำเสนอในมุมมองของผู้หญิง มุมมองของผู้หญิงคนหนึ่งที่แตกต่างไปจากที่เราเคยเห็นเราเคยอ่าน นี่เป็นมุมมองใหม่ที่จะให้ทุกคนได้ทำความเข้าใจและเปิดกว้างขึ้นมาใน สังคมเนี่ยครับ
คือวันนี้ทุกคนจะได้เห็นในมุมมองของวันทอง
ใช่ครับ
นะครับว่าสุดท้ายแล้วที่สังคมบอกว่าวันทองสองใจเนี่ยนะฮะแล้วก็เป็นผู้หญิงที่ไม่ดีนะครับมีกี่สามีนะครับคุณวันทอง
เอ่อ ในเรื่องเขาบอกสองค่ะ
ในเรื่องมีในเรื่องบอกสองด้วยนอกเรื่องไม่แน่ต้องตามสืบตรงนี้นะครับต้องมาดูว่าจริงๆเป็นแบบไหนทำไมถึงมีสองนะฮะแล้วเขาคิดอะไรอยู่นี่เป็นมุมมองของวันทอง
ค่ะ
The Musical นะฮะทีนี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนในที่นี้ก็คงจะรู้จัก The Musical แต่หลายๆคนอาจจะเพิ่งรู้จักโดยเฉพาะขอนแก่นของเรามายังงงๆอยู่เลยเอ๊ะ musical คืออะไรคำว่าละครเพลงกับละครเวทีที่เราเคยมีโอกาสได้ชมในมหาวิทยาลัยหรือว่าในที่ต่างๆเนี่ยแตกต่างกันอย่างไรครับระหว่างละครเพลงกับละครเวที
ละครเพลงกับละครเวทีแน่นอนครับละครเพลงคือดำเนินเรื่องด้วยด้วยการร้อง ด้วยการร้องแต่ละครเพลงจะแตกต่างจากคอนเสิร์ตคือเป็นการเล่นละครไม่ใช่การร้องเพลงธรรมดาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขึ้นมาร้องเพลงโดยใช้ท่าทางแบบร้องเพลงเล่นคอนเสิร์ตเนี่ยไม่ได้เราต้องเล่นละครไปโดยใช้ เนื้อเพลงสื่อสารผ่านเพลง
ปรบมือดังๆด้วยนะครับที่อยากให้ปรบมือเพราะว่าแค่ฟังก็ยากแล้วนะฮะลำพังเราเราท่านๆเนี่ยมาเล่นละครเฉพาะท่องบทก็ไม่ไหวจะเคลียร์แล้วนะครับอันนี้ยังต้องท่องบทแล้วต้องร้องมาเป็นเพลง
เรื่องละครเพลงที่ที่คุณป้านี่จะถนัดมาก
สุดยอดนี่คือต้องบอกว่าเป็นตัวแม่เลยทีเดียวนะครับเอาล่ะงั้นขออนุญาตเริ่มจากนะฮะวันทองก่อนแล้วก็คุณฝ้ายก่อนแล้วกันนะครับว่า
โอ้ยขอบคุณค่ะ